สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆ และผู้ปกครองทางบ้านทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับพี่หนูนา และก็พี่ลิลี่อีกครั้ง จากโครงการ HalfBook โครงการที่จัดตั้งขึ้นโดยพี่แม็กและพี่ๆเหล่าจิตอาสาทุกคน ที่อยากให้น้องๆ มีนิสัยรักการอ่าน ผ่านการเรียนรู้จากหนังสือ และการทำกิจกรรมสนุกๆค่ะ เพื่อฝึกทักษะ อี เอฟ หรือทักษะการจัดการตัวเองขั้นสูงสุดค่ะและวันนี้นะคะ พี่หนูนามีนิทานมาเล่าให้ทุกคนฟัง นั่นก็คือเรื่อง แก๊งเหมียวจอมป่วนกับร้านขนมปังค่ะ เรื่องและภาพโดยโนริโกะคูโดะค่ะ แปลโดยธัญพักษ์สิริทรัพย์ น้องๆคงอยากฟังนิทานกันแล้วใช่ไหมคะ งั้นเราไปฟังนิทานกันเลยค่ะ ณร้านขนมปังของเจ้าตูบนะคะ มีแก๊งเหมียวเนี่ยแอบซุ่มมองดูอยู่ ในร้านขนมปังของเจ้าตูบนะคะ เต็มไปด้วยขนมปังมากมาย ทั้งขนมปังไส้ช็อกโกแลต ขนมปังไส้สตรอเบอรี่ ขนมปังไส้ครีม หรือแม้กระทั่งแซนด์วิช หรือแยมทำเองก็มีนะคะ เจ้าแก๊งเหมียวเนี่ยที่แอบซุ่มดูอยู่เนี่ยก็ร้องขึ้นมาว่า โอ๊ยขนมปังน่ากินจังเลยเมียว อยากกินขนมปังจังเลยเมียว และในขณะนั้นเองนะคะก็มีเจ้าเหมียวตัวหนึ่งในกลุ่มเนี่ยพูดขึ้นมาว่า โอ้ที่นี่เขาทำขนมปังกันเองนี่นา อืม เมื่อได้ยินดังนั้นนะคะ เจ้าแก๊งเหมียวเนี่ยก็แอบซุ่มดูวิธีการทำขนมปังทั้งวัน จนในที่สุดนะคะ มันก็รู้วิธีการทำขนมปังค่ะ เมื่อตกดึกคืนนั้นเอง เจ้าแก๊งเหมียวนะคะ ก็แอบย่องเข้าไปในร้านขนมปังของเจ้าตูบนะคะแล้วพวกมันก็ตัดสินใจที่จะลงมือทำขนมปังกินกันเองค่ะ พวกมันนะคะก็เลยเริ่มหาอุปกรณ์แล้วก็วัตถุดิบต่างๆนะคะ ทั้งแป้งสาลี นม ไข่ น้ำตาล เกลือ เมื่อได้ของทั้งหมดมาครบแล้วนะคะ พวกมันก็เริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ โดยเริ่มจากการเทแป้งสาลี เทนม จากนั้นก็ตอกไข่แล้วก็เพิ่มรสชาติด้วยเกลือกับน้ำตาลค่ะ แล้วเด็กๆรู้หรือเปล่าคะว่าสิ่งอะไรเนี่ยที่ทำให้ขนมปังเนี่ยฟูน่ากิน นั่นก็คือผงฟูนั่นเองค่ะ ผงฟูนะคะจะช่วยทำให้ขนมปังเนี่ยฟูกรอบน่ากิน แล้วก็อร่อยค่ะ เมื่อเห็นดังนั้นนะคะ เจ้าแก๊งเหมียวเนี่ยก็เลยตัดสินใจเทผงฟูลงไปจนหมดเลยค่ะ แล้วพวกมันนะคะก็ช่วยกันปั้นปั้นปั้นก้อนขนมปัง แล้วนำก้อนขนมปังชิ้นนี้นะคะ เข้าเตาอบเป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ เมื่อพวกมันนะคะ สังเกตเข้าไปในเตาอบดีๆแล้วเนี่ย ก้อนขนมปังก็ค่อยๆ พองขึ้น พองมากขึ้น มากขึ้น แล้วเตาอบเองนะคะ ก็ขยายใหญ่ตามไปด้วย ขยายใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น เมื่อแก๊งเหมียวนะคะ เห็นท่าไม่ดีแล้วเนี่ย มันก็เลยตัดสินใจวิ่ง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  ออกจากร้านขนมปังเจ้าตูบค่ะ ทันใดนั้นนะคะ ก็เกิดเสียงระเบิดขึ้นดัง ปัง จนเจ้าตูบเนี่ยตกใจตื่นค่ะ แล้วมันก็เดินออกมาดูนะคะ มันก็ได้กลิ่นหอมอบอวนของขนมปังลอยมาค่ะ แล้วมันก็ได้พบนะคะว่า ขนมปังชิ้นใหญ่เนี่ยพังร้านของมันไปเสียแล้ว ซึ่งขนมปังชิ้นใหญ่ชิ้นนี้นะคะ ก็เป็นของแก๊งเจ้าแมวเหมียวนั่นเองค่ะ เมื่อเจ้าตูบเห็นดังนั้นนะคะ เจ้าตูบก็หันไปพูดกับแก๊งเหมียวว่า เนี่ย พวกเจ้ารู้ใช่ไหมว่าการบุกรุกร้านขนมปังแบบเนี้ยเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เจ้าเหมียวก็ตอบด้วยน้ำเสียงสลดว่า ไม่ถูกต้องครับ เมียว แล้วเจ้าตูบก็พูดอีกว่า แล้วรู้ใช่ไหมว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดี เจ้าเหมียวก็ตอบด้วยน้ำเสียงสำนึกผิดว่า เมียว รู้แล้วครับว่ามันไม่ดี เมื่อเจ้าตูบเห็นดังนั้นนะคะ ก็เข้าใจแล้วก็ให้อภัยเจ้าเหมียวค่ะ และพูดกับเจ้าเหมียวอีกต่อว่า อืม ถ้ารู้ตัวอย่างนั้นก็ดีแล้วแหละ งั้นเรามีงานให้เจ้าทำ ในวันนั้นเองนะคะ เทศกาลขนมปังก็ได้เริ่มต้นขึ้น เจ้าแก๊งเหมียวนะคะ ก็เป็นลูกมือให้กับเจ้าตูบในการช่วยทำอาหารจากขนมปังนะคะ ไม่นานเนี่ยขนมปังก้อนใหญ่ก้อนโตเนี่ยก็ขายจนหมดเกลี้ยง เจ้าแก๊งเหมียวจึงขอตัวกลับก่อน แต่ว่างานของเจ้าเหมียวเนี่ยยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ เจ้าตูบจึงหันไปคุยกับแก๊งเหมียวว่า เดี๋ยวก่อน ยังมีงานให้ทำอีก เจ้าเหมียวจึงสงสัยว่างานที่ให้ทำเนี่ยคืออะไรกันนะ นั่นก็คือร้านของเจ้าตูบนั่นเองค่ะ ร้านขนมปังของเจ้าตูบที่เจ้าเหมียวเนี่ยเป็นคนทำพังนะคะ ท้ายที่สุดเนี่ยแก๊งเหมียวจอมป่วนก็อยู่ช่วยกันสร้างร้านขนมปังของเจ้าตูบจนเสร็จสมบูรณ์ค่ะ ถึงแม้ว่านะคะ เจ้าแก๊งเหมียวเนี่ยจะช่วยเหลือเจ้าตูบในท้ายที่สุด แต่การกระทำดังกล่าวเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องค่ะ เช่นเดียวกับเด็กๆนะคะ เวลาที่ทำผิดเนี่ยก็ต้องกล้าที่จะยอมรับผิดค่ะ เหมือนกับเจ้าแก๊งเหมียวนั่นเองนะคะ และในขณะเดียวกันเวลามีคนทำผิดเนี่ยเด็กๆก็ต้องรู้จักที่จะให้อภัยค่ะ เช่นเดียวกับเจ้าตูบนะคะ ที่ให้อภัยกับเจ้าเหมียวนั่นเอง และในวันนี้นะคะ นิทานเรื่องแก๊งเหมียวจอมป่วนกับร้านขนมปังเนี่ยก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ พี่หนูนาหวังว่าเด็กๆจะสนุกแล้วก็เพลิดเพลินไปกับการฟังนิทานนะคะ แต่กิจกรรมของเราเนี่ยก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ เพราะยังมีกิจกรรม ดี ไอ วาย เราไปดูกันดีกว่าว่ากิจกรรม ดี ไอ วาย วันนี้พี่ลิลลี่เนี่ยจะสอนทำอะไร ไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่ฟังนิทานเรื่องแก๊งเหมียวจอมป่วนกับร้านขนมปังของพี่หนูนาจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวใน part นี้นะคะ พี่ลี่จะทำให้แก๊งเหมียวจอมป่วนเนี่ยออกมาโลดแล่นนอกนิทานกัน เด็กๆพร้อมที่จะไปเอาแก๊งเหมียวออกมาจากนิทานกันหรือยังเอ่ย ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วนะคะ ก็หยิบชุดอุปกรณ์กันขึ้นมา แล้วเดี๋ยวเราจะไปทำให้แก๊งเหมียวจอมป่วนออกมาโลดแล่นกันเลย
อันดับแรกเลยนะคะเด็กๆทุกคนก็จะได้ชุดอุปกรณ์นะคะ ซึ่งในชุดอุปกรณ์เนี่ยก็จะมีเซตนะคะที่เป็นกระดาษ ซึ่งจะมีอันนึงนะคะที่พี่ลี่เนี่ยก็ได้ พับมาในระดับหนึ่งแล้วนะคะสำหรับเด็กเล็กนะคะ ก็สามารถที่จะใช้อันนี้แล้วข้ามไปขั้นตอนที่แต่งหน้าได้เลยแต่สำหรับเด็กโตนะคะ ถ้าใครอยากจะได้ความท้าทายเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลองพับเจ้าเหมียวจากแก๊งเหมียวจอมป่วนกัน ซึ่งอันดับแรกเลยนะคะ เด็กๆก็จะต้องพับสามเหลี่ยมก่อนนะคะ จากมุมนึงไปอีกมุมนึงนะคะ ตามภาพที่พี่ลี่นะคะ ได้มาร์กไว้ อ่ะอันดับแรกก็พับแล้วก็รีดให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ทีนี้นะคะพอเราพับสามเหลี่ยมได้หนึ่งมุมแล้วนะคะเราก็จะพับสามเหลี่ยม อีกครั้งนะคะ ให้มันเป็นเส้นทะแยงมุมกันเนาะอ่ะเดี๋ยวเราก็จะพับสามเหลี่ยมอีกทีนึงตามภาพเลยนะ แล้วเราก็รีดให้เรียบร้อยนะคะ พอเรารีดให้เรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะมาพับสี่เหลี่ยมผืนผ้ากัน ซึ่งก็จะพับจากจุดที่พี่ลี่มาร์กไว้เลยนะ อ่ะ พอเราพับสี่เหลี่ยมผืนผ้าปุ๊บ เราก็รีดก่อนให้กระดาษเนียบเนาะ แล้วเราก็จะ มาพับสี่เหลี่ยมจัตุรัสอันเล็กค่ะ อ่า แล้วก็พับจากจุดนี้เลยนะ เหมือนในภาพเลยนะคะ จากนั้นนะคะ หลังจากที่รีดเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะคลี่ทุกอย่างออกมา แล้วเราก็จะพับกลับไปที่มุมสามเหลี่ยมเหมือนเดิมนะคะ อ่ะ ตามที่วิดีโอเลยนะ ก็คือพับกลับไปปุ๊บ เราได้มุมสามเหลี่ยม ทีนี้เราจะมาทำปากนกกันค่ะ เห็นไหมคะว่ามันจะ อ้าปากได้เนาะ เราก็ทำปากนกขึ้นมา อ่ะหนึ่งฝั่ง จากนั้นนะคะ เราก็จะพับ อีกฝั่งหนึ่งด้วยการกลับข้างมา แล้วก็พับปากนกอีกหนึ่งอันนะคะ อ่า ไหนดูซิ ปากนกอ้าหรือยัง แล้วเราก็พับลงไป พอเราพับลงไปเรียบร้อยแล้วก็เช็คดูนะคะว่าโอเค มันขยับได้เนาะ พอหลังจากตรงนี้นะคะ เราก็จะกลับด้านมา เราเอาด้านที่เปิดได้เอาไว้ข้างล่างนะ แล้วเราจะมาทำหูเจ้าแมวกันค่ะ โดยที่เราก็จะเปิดกระดาษออกมานะคะ ในมุมนี้ แล้วก็ดึงหูเจ้าแมวขึ้นมาแบบนี้ อ่า เราก็ดึงขึ้นมาพับเป็นมุมตามที่น้องๆต้องการนะคะ จะเอาหูเล็กหรือหูใหญ่นะคะ ก็ลองปรับกันตามความชอบได้เลยนะ อ่า อันนี้เราก็จะดึงขึ้นมาทำอีกข้างหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะ พอเราพับเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะรีดให้เรียบร้อย จากนั้นนะคะ เราก็จะมาทำ หัวของเจ้าแมวนะคะ ซึ่งในส่วนหัวเนี่ยจะทำยากนิดนึง อ่ะเด็กๆดูดีๆนะ เดี๋ยวเราจะพับลงเป็นสามเหลี่ยมมุมเล็กลงไปข้างล่างก่อนนะคะ พอเราพับลงไปเป็นสามเหลี่ยมกดเรียบร้อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาพับสี่เหลี่ยมที่จะกลายเป็นขนมจีบกัน ไหนดูซิสี่เหลี่ยมเป็นขนมจีบทำยังไง เรากางกระดาษออกมาก่อนนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ค่อยๆจับมุมนะคะ เอามือรองเนาะ มือรองกระดาษข้างล่าง แล้วก็จับมุมขึ้นมานะคะ ให้มันเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะ แล้วเราก็จะกดลงไปกลางสี่เหลี่ยมนิดนึง จากนั้นเราก็จะจีบขนมจีบเลยสี่มุม อ่า ใช้นิ้วสองนิ้วนะคะ จีบพร้อมกัน จากนั้นนะคะเราก็จะรีดให้เรียบนะคะ ขั้นตอนนี้ถ้าเด็กๆทำไม่ได้ก็ให้ผู้ปกครองช่วยได้นะ ต่อไปนะคะสำหรับเด็กๆที่พับเสร็จแล้ว และสำหรับเด็กเล็กนะคะ ที่ได้ชุดที่พับไประดับหนึ่งแล้วนะคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำคางของเจ้าแมวนะคะ ซึ่งจะเป็นส่วนที่เราจะมาใส่นิ้วกันนะ สำหรับตรงนี้นะคะ ก็จะให้ทุกคนเนี่ยเตรียมดินสอนะคะ แล้วก็เอานิ้วของตัวเองทาบลงไปตรงกลางหน้าของเจ้าแมวเหมียวนะคะ แล้วก็จะมาร์กเอาไว้นะคะ ตามขนาดนิ้วของเราเลย พอเรามาร์กเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับใครที่ไม่ค่อยมั่นใจก็ตีเส้นได้นะ แต่ใครที่มั่นใจก็ลองพับเลยนะคะ ตามรอย อ่าเราจะพับเป็นสามเหลี่ยมลงไปแบบนี้นะคะ เราก็จะได้หน้าของเจ้าแมวแล้ว จากนั้นนะคะ เราก็จะพับเก็บคางของเจ้าแมวเข้าไปกันนะคะ อันนี้เราก็จะพับเก็บเข้าไปทั้งสองข้างเลย ในขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมีเซตกาวสองหน้าที่แปะลงไปแล้ว เราก็แกะกาวสองหน้าออกมานะคะสำหรับใครที่ทำไม่ได้ก็ให้ผู้ปกครองช่วยได้นะคะ อันนี้เราก็จะแกะออกมาทั้งสองข้างเลยนะคะ หลังจากที่เราแกะกาวสองหน้าออกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะมารีดให้เรียบนะคะ เพื่อให้กาวสองหน้าเนี่ยแนบกันสนิททั้งสองข้างนะคะ จากนั้นเราก็จะมาลองเปิดดูนะคะ ว่าสามารถใส่นิ้วเข้าไปได้หรือเปล่าอ่ะเด็กๆลองทดลองดูนะ สำหรับใครที่ใส่นิ้วเข้าไปได้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาขั้นต่อไป ซึ่งจะเป็นการแต่งหน้าของเจ้าเหมียวกัน ในขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะเอากระดาษสีชมพูและกระดาษสีดำนะคะ มาตัดตามจินตนาการเลยนะคะสำหรับพี่ลี่เนี่ยก็จะตัดสีชมพูมาเป็นหูของเจ้าเหมียวนะคะ แล้วก็จะเอาสีดำมาตัดเป็นตาของเจ้าเหมียวนั่นเอง หลังจากที่ตัดเรียบร้อยนะคะ พี่ลี่ก็จะเอามาวางไว้ก่อนเนาะ มาวางไว้ก่อนก่อนที่จะทากาวนะคะ ซึ่งขั้นต่อไปเนี่ยเราก็จะเอากาวนะคะ มาทาตามจุดที่วางไว้นะคะ โดยที่เราก็จะเอาชิ้นส่วนแต่ละชิ้นขึ้นมาทาก่อน ขั้นตอนนี้นะคะ ถ้าเด็กๆทำไม่ได้ก็สามารถที่จะให้ผู้ปกครองช่วยได้นะคะ อ่ะแล้วก็จะติดหูทีละข้างนะคะ หลังจากที่เราทากาวติดหูเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาติดตาของเจ้าเหมียวกันค่ะ ซึ่งพี่ลี่ก็จะค่อยๆติดตาทีละข้างนะคะ อ่ะเราก็จะติดตาข้างแรกลงไปก่อน จากนั้นเราก็จะติดตาข้างที่สองลงไปค่ะ ซึ่งหลังจากติดตาของเจ้าเหมียวเรียบร้อยนะคะ เราก็จะเอาสีนะคะ ที่เด็กๆมีสีอะไรก็ได้เลยนะคะ ตามจินตนาการ น้องๆก็เอาสีหรือปากกาดำนะคะ มาวาดเอาไว้นะคะ ให้เป็นปากของเจ้าเหมียวแบบนี้เลย จากนั้นนะคะ พี่ลี่ก็จะเอาสีชมพูเนี่ยมาทาเป็นจมูกนะคะ แล้วเราก็จะเอากระดาษนะคะ หรือจะเอาสีก็ได้นะ เอามาทำเป็นแก้มของเจ้าเหมียวเนาะสำหรับใครที่อยากจะวาดเป็นรูปหัวใจนะคะ ก็วาดได้เลย ใครจะวาดเป็นแก้มกลมๆก็ได้นะคะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้หน้าของเจ้าเหมียวจอมป่วนมาแล้วเอาล่ะทุกคนพร้อมจะไปซ่าหรือยัง พร้อมแล้วล่ะจ้า ไปซ่ากันเลย เย้
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สนุกกับกิจกรรมและนิทานที่พี่ลิลี่กับพี่หนูนาจากโครงการ HalfBook นำมาเล่าและนำมาชวนทำหรือเปล่าเอ่ย วันนี้นะคะก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้มีแก๊งเหมียวจอมป่วนอยู่เป็นเพื่อนกันนะ แล้วในคลิปหน้านะคะ พี่ๆจิตอาสาจะนำนิทานและกิจกรรมดีๆอะไร มาเล่าให้ทุกคนฟังและมาชวนทำพี่ๆก็ขอฝากให้ทุกคนนะคะ ติดตามโครงการ HalfBook ของเราเอาไว้ด้วยนะสำหรับวันนี้นะคะ พี่ลิลี่ พี่หนูนาและเจ้าเหมียวทั้งหลายนะคะ ก็ขอลาไปก่อนแล้วก็หวังว่าเราจะได้เจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย